โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนั่นเองนะครับวันนี้มีพัสดุมาส่งครับนั่นก็คือรถบังคับมือสองนั่นเองนะครับนั่นทุกคน มาเปิดดูกันสักหน่อยนะครับว่าจะใช้งานได้จริงหรือเปล่านะทุกคนอันนี้ซื้อมาจากในเพจนั่นเองนะครับเอ้ยไม่ในเพจเลยในกลุ่มทุกคน มา แกะเลยนะครับ ลุ้นอยู่เหมือนกันนะราคาหลักร้อย อุ้ยใหญ่อยู่ นี่ทุกคนใหญ่มากนี่เลย อุ้ยใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ ของแท้ครับของแท้ มือสองนะทุกคนไม่ได้มือหนึ่งนะมือหนึ่งมันจะมีกล่องของมันมาด้วยนะแต่อันนี้เป็นมือสองก็พอเล่นได้อยู่นะครับเป็นรถบิ๊กฟุตเนาะ ขอแกะแป๊บนึง ตื่นเต้นตื่นเต้น ความฝันของลูกผู้ชายนะครับแต่หลายคนโอ้โหแพ็คดีมาก เดี๋ยวตัดเลยแล้วกันไม่ต้องแกะละ ยังใหม่ๆอยู่เลยนะ นี่เลย โหใหญ่มาก น่าจะเป็น1:16หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ คันนี้ วิแถมสายชาร์จไปด้วยนะสายชาร์จ รถบังคับนั่นเองนะครับนี่เลย แล้วก็จะมีรีโมทครับนะทุกคนนี่เลย รีโมทก็แพ็คโคตรดีครับเขากลัวมันหักมั้ง มาจากใต้เลยนะอันเนี้ย มาจากเมืองใต้ สู่ภาคเหนือ ใหญ่จัด เฮ้ยรีโมทแม่งเบาจัดเลยว่ะ รถยังพอมีน้ำหนักอยู่นะ แต่ถ้าเล่นได้ก็โอเคละนี่เลย ว้าว นี่เลยนะครับโคตรดีแล้วก็ ขาดไม่ได้ครับคือแบตรถบังคับ แบตก็ยังแพ็คมาโคตรดี <laughs> วันนี้แม่งสุดจริงว่ะ ดีเกินอ่ะทุกคน ว่าแม่งน่าจะเล่นได้จริงแหละ แต่ทางที่ดีผมจะซื้อแบตใหม่นะทุกคนเพราะว่าแบตนี้อาจจะเสื่อมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะเป็นมือสองด้วยนะ เดี๋ยวไปเล่นให้ทุกคนได้ดูแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ มาทุกคนอันนี้ผมก็ได้ทำการสั่งแบตมาแล้วนั่นเองนะครับก็คือนี่ครับใต้ท้องมันนะครับเห็นไหมแบตนะครับผมได้ทำการสั่งมาแล้วนั่นเองนะครับพอดีแบตมันไม่ค่อยดีนะครับผมเลยสั่งใหม่นั่นเองนะครับทุกคนก็พอเล่นได้แล้วนั่นเองนะครับทุกคนวันนี้ผมก็จะพาทุกคนนะครับพาไปขับลุยฝนแล้วก็ลุยขี้โคลนนะครับว่ามันจะผ่านไปได้หรือเปล่าคันนี้นะทุกคน นี่นะก็ใหญ่พอสมควรเลยนะครับนะทุกคนดูดิ ดูดิใหญ่ไหมล่ะ แต่ว่า ที่เลี้ยวของมันนะครับ มันจะเลี้ยวดังนิดนึงนะทุกคนดูดิ เนี่ยเหมือนเฟืองมันรูดไงไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อันนี้พอได้นะ อันนี้แบบโอ้โหดังจัดเลยแต่พอเล่นได้อยู่นะครับนะทุกคนป่ะเดี๋ยวลองไปดูกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไง นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นแอ่งน้ำนั่นเองนะครับทุกคนแอ่งตื้นๆนะทุกคนเพราะว่าน้ำมันขังนะครับ ก็ทำให้ดินอ่อนได้นั่นเองนะครับนะทุกคนตอนนี้ฝนก็กำลังตกด้วยนั่นเองนะครับนะตกแบบปล่อยๆนะไม่ได้ตกแรงนะทุกคนมาเราจะขับลุยฝนกันไว้วันนี้ โอ้ยแรงนะทุกคนดูดิ อืดอืดอืดอันนี้แค่ขับสองนะทุกคน ถ้าขับสี่จะเป็นยังไงวะ เดี๋ยวค่อยลองนะทุกคนลองสองก่อน เราสามารถใส่ได้นะ ผมจะเปลี่ยนมอเตอร์มันด้วยนั่นแหละ อุ้ยแรงแรงแรง อุ้ยติดติดติด อุ้ยขึ้นได้วะ อย่างสุด มันดังนิดนึงนะเวลาตอนเลี้ยว มาแล้วมาแล้วเฮ้ยล้อมันหลวมนี่หว่า
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your thing.
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration.